Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ข่าวนี้นะครับจากคริปโตสยามบ้านเราเลยนะครับ เขาได้โพสต์ว่า Goldman Sachs เนี่ยกับ Nvidia แล้วก็ Capula นะ Capula นะครับ ทุ่มนับพันล้านดอลลาร์เพื่อซื้อ Bitcoin ETF รายใหญ่ที่สุดในไตรมาส 2 นะครับ ไตรมาส 2 เนี่ยหรือว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ ไตรมาสแรกก็คิดง่ายๆ 1 ปีมี 4 ไตรมาสใช่ไหม4 ไตรมาสก็นับไปเลยครับ เดือน 1 ถึงเดือน 3 นะ เดือน 3เดือน 1 ถึงเดือน 3 เดือน 4 ถึงเดือน 6 นะครับ ก็คือนับทบจากย้อนกลับไปนะครับ และตอนนี้เข้าอยู่ในช่วงไตรมาสที่ 3 นะครับเพื่อนๆ ถ้าผมนับผิดขออภัยนะ เพื่อนๆสามารถแย้งผมมาได้เนาะเขาได้ออกมาโพสต์นะครับ หรือว่าอัปเดตข่าวสารนะว่า ตอนนี้ Spot ETF นะครับ เจ้าที่ถือครองนะ Bitcoin ในกลุ่ม Spot ETF เนี่ยมันมีบริษัทไหนบ้างที่เขาถือครองเยอะนะครับ อันดับต้นๆเนี่ยเขาบอกว่าถือครองรวมกันเนี่ยรวมทั้งหมดนะครับ 1.3 พันล้านดอลลาร์นะครับในไตรมาส 2 ที่ผ่านมาก็คือมีการซื้อเพิ่มขึ้นมาถึง 1.3 พันล้าน ถามว่าเยอะไหมเยอะมากๆนะครับ ส่วนยอดซื้อที่เยอะมากๆนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 เจ้านะ 3 เจ้านี่มีใครบ้างนะครับ ใครถือเท่าไหร่นะครับ โดยเขาได้ออกมาเปิดเผยนะครับ ตัวเลขนะครับว่าคนที่ซื้อกองทุน Bitcoin ETF มากที่สุดในไตรมาส 2 นะ3อันดับนะ ก็คือ Capula นะครับ ซื้อไป 470 ล้านดอลลาร์นะ เยอะมากนะครับ แล้วตามมาด้วย Goldman Sachs นะ Goldman Sachs อีก 419 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Avenir นะครับ <coughs> ถึง 303 388 ดอลลาร์388 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะทำไมยักษ์ใหญ่พวกนี้ถึงเข้าซื้อในช่วงที่ไตรมาสที่ 2 เนาะ และคิดว่าไตรมาสนี้ราคามันย่อขนาดนี้เขาจะเก็บของมากน้อยเพียงใด อันนี้คือสิ่งที่น่าคิดทำไมรายใหญ่เขาไม่เทออกนะ อย่างเช่นทางด้าน Grayscale เอยอะไรนู่นนี่นั่นเขาเทออกเนาะ อันนั้นเขาเป็นเจ้าเป็นคนเปิดกองทุนละกัน เป็นเจ้าของกองทุนนะ อันนี้ไม่นับกันนะครับ อันนี้คือผู้ซื้อ อันนี้คือลูกค้านะครับ ที่เขาเข้าไปซื้อ spot ETF เหล่านั้นนะครับ และเจ้าพวกนี้เขาซื้อและถืออยู่นะ เป็นรายใหญ่ ถ้าเราจินตนาการ เราไม่ต้องจินตนาการนึกภาพนะครับ รายใหญ่ซื้อ แต่สวิงขายเนี่ยที่อยู่ในกองทุนมันเป็นรายย่อยล่ะที่เขาค่อนข้าง panic กับ ราคา panic กับช่วงตลาดเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับ ก็เลยทำให้มีการเทขายค่อนข้างเยอะนะแต่นิสัยรายใหญ่อยู่แล้วนะครับก็คือพี่แกซื้อก็ถือครองยาวๆนั่นแหละจนกว่าจะได้ profit ที่สมน้ำสมเนื้อเนาะ นั่นแหละเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเฮ้ย ในเมื่อเจ้าใหญ่เขาเริ่มเก็บของและเก็บเยอะด้วยอะดีประเด็นอะ เก็บเยอะขนาดนี้ราคาบิตคอยน์จะไปขนาดไหนอันนี้แค่รายใหญ่ไม่กี่เจ้าในที่เขาเปิดเผยมานะครับ ก็มีทั้งมีคนซื้อเพิ่มเยอะขึ้นแล้วก็มีการลดลงไปนะตามลำดับนะ เจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขามีแต่ขึ้นนะครับสังเกตดู มีแต่ขึ้นนะ ส่วน เจ้าท้ายๆเนี่ยก็มีการปล่อยออกไปบ้างนะครับก็ไม่ทราบเป็นการว่ากลไกของแต่ละบริษัทเนาะ ว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะอันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆแล้วกันว่าอนาคตมัน อาจจะสวยงามมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะช่วงนี้สถานการณ์ ทางด้านสหรัฐอเมริกานี่ก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะอันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ต่อมานะเรามาเข้าเรื่อง XRP กันดีกว่า XRP อาจจะคุยกันซะยาวกันสักนิดหนึ่งนะครับล่าสุดนะครับทางด้านTime Staplon นะครับ Staplon อ่านชื่อผิดขออภัยนะแปลเป็นไทยแล้วงงๆนะครับRipple นะครับได้ทำการย้าย เงินนะหรือว่าเหรียญ XRP มากถึง146ล้านนะเขาบอกว่า2กระเป๋าที่ทำการย้ายเนี่ยที่จริงแล้วเขาไม่ได้ย้ายภายในธุรกรรมเดียวนะครับเขาย้ายหลายธุรกรรมอยู่นะเป็น 2-3 ธุรกรรมในช่วงวันที่11ที่ผ่านมานะครับก็มีการแจ้งเตือนกันอยู่พอสมควรว่าเฮ้ยมันมีการโยกย้ายก้อนใหญ่อยู่พอสมควร การโยกย้ายก้อนนี้มันส่งผลต่อราคาของ XRP หรือเปล่าถามว่ามันส่งผลไหมมันก็ส่งผลอยู่นะครับก็เลยทำให้มันย่อลงไปประมาณ 8.5% เนาะอย่างที่เพื่อนๆก็ได้เห็นกันอยู่ แต่การยกย้ายครั้งนี้นะครับมันก็มีการกล่าวอยู่พอสมควรนะสำหรับชุมชนนะบอกว่า ไม่น่าแปลกหรอกครับธุรกรรมขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็เหมือนกัน โอนสินทรัพย์ข้ามเชนกันนี่แหละนะเป็นการใช้งานนะหรือว่าก้อนนี้อาจจะเป็นการชำระของศาลก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะเอาออกไปใช้ในทิศทางไหนถ้าตีเป็นมูลค่า เขาได้ตีเป็นมูลค่าไว้เนี่ย ตีเป็นมูลค่านะครับประมาณเท่าไหร่เอ่ย <coughs> ไม่เยอะนะครับไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้มูลค่าเขายังไม่ได้สูงมากเนาะ 0.5 ตีว่าหารครึ่งแล้วกันหารครึ่งก็7นะประมาณ70ล้านดอลลาร์สหรัฐเนาะ เพราะเขาไม่ได้ระบุเป็นตัวเลขมานะครับ ไม่ได้ระบุเป็นยอดเงินมาเนาะ เนี่ย59ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถูกโอนไปนั่นเอง นั่นแหละก็ทำให้ราคามันค่อน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะสวิงหรือเปล่านะแต่ก็ ลดละมันราคามันร่วงไปแล้วตอนนี้เตรียมตัวที่มันจะกลับมามากกว่าเนาะการที่เขาถอนออกหรือโยกย้ายไปนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าทางด้าน Ripple เองก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยแต่อย่างใดนะว่ากระเป๋าเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยของคนเนี้ย <coughs> ที่มันเป็นรหัสเนี้ย เขาไปใช้งานทำอะไรและโยกย้ายไปทาง Bitstamp นะครับแล้วก็ Bitso นะ อันนี้ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะอันนี้คือการเคลื่อนไหวตั้งแต่วันที่ 11 แล้วแหละถ้ามันมีผลก็คือตอนนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเพราะมันผ่านไปมันตั้ง 6 วันแล้วเนาะ1สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งมีการแจ้งข่าวนะครับวันนี้วันที่ 17เนี่ยข่าวเพิ่งออกนะครับ ราคามันก็ย่อไปเรียบร้อยแล้วต่อมานะครับข่าวค่อนข้างเติมกันสักนิดหนึ่งนะล่าสุดนะครับบราซิลและออสเตรเลียนะครับจับมือกันนะครับ กับ Ripple นะเพื่อเริ่มใช้ XRP สำหรับธุรกรรมในการชำระเงินนะ โอเคประเทศต่างๆนะครับเริ่มจับมือกันแล้วนะครับว่าจะใช้ Ripple นะหรือว่า XRP เนี่ยในการ transfer นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไร อย่างใดนะครับก็เห็นเป็นโพสต์ข่าวนี้มาผมพยายามหาลิงก์ข่าวแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ นั่นแหละก็มาพูดกับเพื่อนๆละกันว่าหลายๆประเทศเริ่มให้ความ สนใจและเรื่อง XRP หรือว่าจับมือกับ XRP แล้วที่เตรียมตัวที่จะลุยหรือว่าใช้เจ้าตัว XRP เนี่ยเป็นการ transfer ข้ามประเทศกันหรือว่า เป็นการชำระเงินในการ ลงทุนต่างๆอย่างเช่นการซื้อน้ำมันของอินเดียกับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็ น่าจะเริ่มมีการใช้งานเพิ่มมากขึ้นละนะครับต่อมานะข่าวค่อนข้างดังอยู่พอสมควรนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านะกับข่าวนี้นะเขาบอกว่าล่าสุดนะครับ Apple เพิ่งมีการเคลื่อนไหวนะครับครั้งสำคัญด้วยการเปิดชิปชำระเงิน NFC ของ iPhone นะครับให้กับบุคคลภายนอกนะที่จริงระบบ NFC เนี่ยมันมีใน Apple นานๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็บอกว่า ซึ่งเป็นเวทีที่สำคัญนะครับเป็น ตอนนี้ Apple เนี่ยน่าจะคุยกับเป็นพันธมิตรกับRipple เรียบร้อยนะกับการพัฒนานะ ในครั้งนี้นะไม่เพียงแต่การบอกเป็นนัยยะสำคัญการประสานรวมหรือว่าการร่วมมือกับ XRP เนี่ยสำหรับการชำระเงินเท่านั้นนะครับ และยังเป็นสัญญาณในทิศทางเชิงกลยุทธ์ของ Apple ด้วยในอนาคตรวมถึงระบบเทคโนโลยีของ Ripple ที่จะนำมาใช้คู่กับ Apple อีกนะครับในกลุ่มผลิตภัณฑ์พวก iPhone นะครับในการชำระเงินผ่านระบบดิจิตอลต่างๆนะ อนาคตเราอาจจะแบบ ถือเหรียญบน XRP แล้วเราก็ sync เข้ากับ Apple ซึ่ง Apple ก็เป็นโทรศัพท์ที่เขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่มีความเป็น Security ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเนาะSecurity ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร อนาคตเราอาจจะใช้จ่ายด้วยง่าย ๆ เลยครับ ไม่ต้องพกกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ไม่ต้องโอนด้วยซ้ำนะ ไม่ต้องกดอะไรด้วยซ้ำนะครับ ไปถึงก็เอา iPhone แนบเลยจบติ้งจ่ายชำระเรียบร้อยนะครับ ก็มีmessage แจ้งขึ้นมาก็ใช้จ่ายเรียบร้อยนะ ซึ่งในข่าวเขาก็อ่ะโพสต์นะครับ บอกว่า the payment นะ request นะครับ API นะ introduct นะครับ in Apple นะครับ interconnect นะนะ connected นะครับ with Ripple นะเนี่ยแหละใช้ระบบ Interledger นะครับโปรโตคอลนะครับกับ Apple นะเขาบอกว่าจะใช้เกี่ยวกับอะไร เป็นพวกระบบ multi-touch ของ Apple นะครับ เกี่ยวกับพวก Payment นะPayment นะ System นะ with App Store นะกับ Ripple นะครับ กับ Internet นะ Extension ต่างๆนะครับ ก็ Apple มีการประกาศนะครับ รวมถึงอนาคตอาจจะมีเกี่ยวกับเนี่ย Wide range of product light นะ อาจจะมีน่าจะใช้งานได้นะครับน่าจะใช้กับพวก iPhone iPad แล้วก็ตระกูล Apple Watch ด้วย รวมถึง MacBook ด้วยพวก Accessory ที่สามารถชำระเงินได้หรือว่าใช้จ่ายได้ในอนาคตนะครับ ก็นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเติบโตอยู่พอสมควรนะสำหรับ Ripple นะข่าวเริ่มมาแล้วนะครับสำหรับ Ripple สังเกตดูง่ายๆครับเพื่อนๆก็คือตอนที่เขาฟ้องร้องกันอยู่หรือคดีความกันอยู่เนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่มีให้เห็นแน่ๆนะไม่มีให้เห็นแน่ๆพอคดีรู้สึกว่าเคลียร์กันจบปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มมานะครับ พอมันเริ่มมาปุ๊บXRP ไปไกลเว้ยเฮ้ยเริ่มพุ่งละ เริ่มลุยเต็มเหนียวละ XRP นะครับ ตามมาด้วยนะครับ ข่าวด่วนนะมีภาพหลุดของธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะเตรียมผนวดกับเตรียม co กับ XRP นะครับสำหรับการชำระเงินข้ามพรมแดนนะครับ เป็นระบบของ Visa และ Mastercard นะอันนี้ให้เพื่อนๆดู Visa นะครับ อันนี้เป็นสไลด์ของการประชุมนะนะครับ เป็นประชุมพวก CBDC นะครับCBDC พวก Mastercard นะครับMastercard Commit นะ to Making นะครับ CBDC easy to use as money นะ ก็คือเป็นระบบที่ใช้งานที่ง่ายที่สุดนะ ง่ายๆนะครับกับ Mastercard นะครับ รวมถึง Visa ด้วยนะ บอกไว้ก่อนนะสองเจ้าเนี่ยเขาบอกว่าอ่ะจะใช้เกี่ยวกับพวกอะไร พวก Central Bank ต่างๆนะครับ Visa และ Mastercard เนี่ยจะใช้ระบบ partner กับ Ripple นะครับ นี่แหละ เต็มตัวครับ กาวกันเต็มๆเลยนะ <laughs> กาวกันเต็มๆเลยนะ สำหรับ XRP นะรอดูนะครับรอดูนะรอดูว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนสำหรับ XRP เนาะ นี่แหละว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนตอนนี้นะครับข่าวพวกนี้เริ่มมาแล้วตัวเลขหรือว่าบริษัทพวกนี้ ยักษ์ใหญ่จริงๆอ่ะเขาถ้าเขาไม่มั่นใจเนาะหรือว่าไม่มั่นใจเกี่ยวกับ transaction การใช้งานหรือว่า security ของเหรียญแต่ละเหรียญนั้นน่ะเขาไม่กล้าเข้าไปเกี่ยวหรอกเนาะ กับพวก สินทรัพย์อะไรพวกนี้อันนี้ก็เตรียมตัวครับอาจจะโตได้ไกลพอสมควรเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้ก็คือมีคน <coughs> ออกแนวแบบ คล้ายๆกับกาวอยู่พอสมควรนะเพราะว่าเหรียญตัวเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ CTF เนาะ CTF เนี่ยมันเป็นเหรียญที่ไว้ใช้สำหรับรับรางวัลนะครับคนที่ใช้ พวก wallet ของ JP Morgan นะ JP Morgan เนี่ย ถ้าเขาใช้บัตรพวกนี้ในการซื้อของอะไรพวกนี้เขาจะได้รับ cashback เนาะหรือว่าได้รับเงินคืนเนี่ยเป็นรูปแบบของโทเค็น CTF นะซึ่งปัจจุบันราคามันก็ 0.5 มั้ง 0.5 ดอลนะต่อ1เหรียญมั้งโดยประมาณนะครับแต่มันยังไม่ได้เปิดอยู่บน อันนี้นะเพื่อนๆไอเหรียญเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดบน Exchange นะมันอยู่บน chain อย่างเดียวนะครับและ chain นี้อยู่ไหน chain นี้เป็น chain บนXRP นะเป็น chain ของ XRP นะนี่ไหนว่า นี่เขาบอกว่าเป็น chain บน XRP นะสำหรับ ซื้อขายได้บน XRP นะเนี่ย XRPL นะ <coughs> อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นลักษณะไหนเนาะ ไปรอดูไปลองติดตามกันดูนะสำหรับเหรียญนี้นะไม่รู้ว่าจะเป็นเหรียญเล็กเหรียญน้อยหรือเปล่าแต่ที่แน่ก็น่าสนใจก็คือstable coin นะที่ จะเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆนะถ้า Ripple เข้ามาแล้วเอา stable coin เข้าไปยัด ในระบบเนี้ยในการ payment เนี่ย มันน่าจะมีอะไรบางอย่างนะครับสำหรับ stable coin ที่เขาถึงรีบ test บน Mainnet รีบทดสอบระบบ Beta Test รีบปล่อยข่าวออกมาให้ชุมชนได้เห็นว่า เฮ้ยตอนนี้มีการทดสอบนะมีภาพหลุดนะมีระบบ transaction ออกมานะ มันมีอะไรให้แบบน่าตามมากๆนะครับช่วงนี้สำหรับ XRP นะ เราจะมาลุ้นว่ามันจะพุ่งหรือว่ามันจะอยู่ที่เดิมนะ ดูทรงและข่าวมาสักขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะพุ่งอยู่เนาะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นข่าวค่อนข้าง ด่วนอยู่พอสมควร ผมก็เลยหยิบยกมาอัปเดตให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะสำหรับ XRP ตัวนี้นะครับ ต่อมานะ มาเติมกาวกันสักนิดนึง XRP พร้อมที่จะไปดวงจันทร์หรือเปล่า พร้อม to the moon หรือเปล่านะครับ สัญญาณทั้งหมดเหล่านี้นะบ่งชี้ว่ามันกำลังเตรียมตัวที่จะไปนะครับ โดย ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ AMB นะครับคริปโตนะก็ได้มาอัปเดตนะที่จริงเป็นภาษาอังกฤษหมดแหละนะครับ ผมกดแปลเป็นภาษาไทยเนาะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ดูด้วย แล้วผมก็ จะได้เข้าใจด้วยภาษาอังกฤษบางทีผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ก็translate ดีกว่า บางไหนมันดูแปลแบบงงๆสับสนสับสนนะ ผมก็กลับไปดูภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะ <coughs> มีเครื่องมืออะไรบ้างที่เขาบอกนะ ว่ามันเป็นขาขึ้นนะ อันดับแรกนะครับก็บอกว่ามี MACD ละแน่นอน 1 ตัว แล้วก็Bollinger นะ Bollinger Band อีกตัวหนึ่งที่confirm นะครับ โดยในกราฟนี้นะครับ เขาบอกว่า เป็นรูปแบบในการบีบตัว slope ลงเพื่อดีดขึ้นเนี่ยสังเกตดูก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยจุดเนี้ย ในจุดเนี้ยมันจะ slope ลงแล้วก็พยายามดีดขึ้น เฮ้ย ไฟอย่าตกนะ ไฟอย่าดับนะ ไฟเริ่มมีการกระพริบนะครับ แบบเหมือนที่บ้านฝนจะตกหนักนะครับ นั่นแหละ ก็ย่อมาแล้วก็เตรียม peak ขึ้นไปในลักษณะแบบ wave แรกของปี 2017 เนาะปี 2017 เข้าปี 2018 เนี่ยเป็นลักษณะเดียวกัน ส่วนปี 2022 เนี่ยปี 2020 เนี่ยนิดเดียวนะครับ ส่วนการทิ้งยาวมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะ ถึงเวลาแล้วสำหรับ XRP นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็อยู่เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างต่ำอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ ลักษณะของความผันผวนเขาเรียกว่าไงอัตราการซื้อเนาะพอจบเรื่องคดีความปุ๊บคราวนี้นะครับ อย่างที่เราทราบข่าวหรือว่าดูข่าวกันมาอย่างที่ผมเสนอข่าวไปก็คือหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างของ XRP มันเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ ในการเคลื่อนไหวของทั้งบริษัทและก็ตัวเหรียญเองนะครับ มันเลยทำให้ว่ามีแนวโน้มที่ XRP จะกลับตัวและพุ่งทะยานอยู่พอสมควรนะ โดยเขาบอกว่าในโซนของMACD เนี่ยที่เขาตั้งเป้าและวัดไว้นะครับ step แรกที่เขาจะไปถึงนะครับในช่วง จุดแรกเนาะที่เขาวัดนั่นก็คือ 1.8 นะครับ goal แรกนะครับ 1.8 ดอลลาร์นะครับ และ goal ต่อไปคือ 5.8 ดอลลาร์ และก็ 18.2 ดอลลาร์ แล้วก็พุ่งไปถึง 36.7 ดอลลาร์ ส่วน wave 5 นี่ก็คือ เขาตีไม่สุดนะ <laughs> มันไปได้อีกนะครับ เขาบอกนะ แต่เป้าหมายแรกนะครับที่เขาตั้งไว้ก็คือ 1.8 ดอลลาร์ หรือว่า 1.3 ดอลลาร์ในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำนะครับ ที่เขาตีไว้นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ในกราฟนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง ชัดเจนอยู่พอสมควรว่าตอนนี้มันเตรียมตัวที่จะหลุดกรอบสามเหลี่ยมเต็มแก่ละทั้งในมุมของ time frame month และ time frame week ด้วยเนาะรวมถึง time frame day ด้วยนะครับ ที่เขาระบุไว้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเคลื่อนไหวของเม็ดเงินนะ ที่เข้ามาใช้งาน หรือว่า volume ที่เข้ามาสู่ XRP เนี่ย พุ่งทะยานอยู่พอสมควรนะครับ พุ่งทะยานมากๆนะครับ หลังการประกาศข่าวนะ เยอะมากๆนะครับ โดยมีรายใหญ่นะครับ เพิ่มขึ้นมากถึง 7,000 ล้าน XRP นะครับ ที่เขาซื้อหรือถือครองอยู่นะครับ หรือว่ามูลค่า 4.1 ล้านดอลลาร์นะครับ ที่เขาถือครองนะ อยู่ใน Upbit ภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มันมีการซื้อเพิ่มมาสิ มันซื้อเพิ่มค่อนข้างเยอะด้วยประเด็นนะ ก็อย่างว่าแหละ ก็เตรียมตัวนะ รอดูแล้วกันว่ามันจะ to the moon หรือเปล่านะ สำหรับ XRP นะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้ แต่ก็ ไม่จบนะครับสำหรับ XRP มีการกระตุกใช่ไหม <laughs> ไฟมันออกแนวตกๆนิดนึงนะ เสียวๆอยู่นะครับ โดยข่าวจากทางบ้านเรานะ สยามบล็อกเชนนะครับ บอกว่านักวิเคราะห์เผยนะว่า XRP เตรียมพุ่งทะลุอย่างรุนแรงนะ มากถึง 42,000% นะครับ ตามรอยสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะ อดีตมันเคยพุ่งแบบโอ้โหเยอะมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะในช่วงปี 2017 เนาะถึงปี 2018 เนี่ย XRP เคย ทำแบบโอ้โห พุ่งทะยานได้ไกลมากๆนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็หนีไม่พ้นครับใครนะ คุณจาวอนนะ และรวมถึงคุณ จาบอนนะ จาวอนหรือจาบอน เนี่ย อันนี้เขาน่าจะพิมพ์ผิดนะ เขาชื่อจาวอนนะครับ B กับ V อยู่ใกล้กันนะ จาวอนนะครับ ได้ออกมาทวิต XRP นะเขาบอกว่า XRP เนี่ยเตรียมตัวที่จะไปแตะมากถึง 263 ดอลลาร์นะครับ <laughs> ก็ถือว่าพุ่งทะยานพอสมควรนะ หากพิจารณาจากแนวโน้มในอดีตนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการพุ่งขึ้นโดยประมาณ 42,000% นะครับ ไม่ใช่ 2,000 ดอลลาร์นะครับ เขาน่าจะรีบ อัปเดตข่าวนะ 42,000% นะครับ จากราคาปัจจุบันนะ นี่แหละ แต่ก็รอดูนะครับว่ามันจะไปถึงจริงหรือเปล่า มาเติมกาวนะเขาบอกว่าจากคุณมาร์กเนี่ย หรือว่าคุณจาวอนเนี่ยเขาได้สังเกตว่า XRP เนี่ยมันไม่ได้พุ่งแรงขนาดนี้มานานมากถึง 7 ปีละมันถึงเวลาที่ XRP จะปลดปล่อยหรือเปล่า แบบมีเป็นมันเป็นอาการแบบคนมันอั้นมานานและเตรียมตัวที่จะพุ่งทะยาน จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะ เพราะว่า ทั้งชุมชน เริ่มมีความหวังว่างั้นกับ XRP ทั้งยิ้มได้ตั้งแต่คดีความนะ ที่ SEC เรียกร้องจากตอนแรกเท่าไหร่ 2,000 ล้านเนาะ 2,000 ล้านเหลือ 125 ล้านนะโอ้ยต่อรองกันสุดโต่งนะ นั่นแหละ ก็เตรียมตัวนะครับ เหลือเวลา 23 วันสำหรับการที่เขาจะไปชำระนะ ถ้าเขาชำระเรียบร้อยทุกอย่างจบ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรพ่วงต่อมาอีกนะสำหรับ XRP นะ แต่ยังไงก็ตามครับ ต่อให้มันมีพ่วงมาอีกนะครับ หลาย ๆ ประเทศเริ่มยอมรับแล้วว่า XRP เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานในการ ใช้แทนระบบ SWIFT เดิมนะ <coughs> อาจจะใช้แทน US ดอลลาร์ด้วยซ้ำในการซื้อขาย ผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้เนาะ ซื้อน้ำมันอย่างเงี้ย ซื้อทองคำซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ย จากต่างประเทศจากประเทศต่างๆนะครับ ก็ ทำให้เตรียมตัวที่จะพุ่ง to the moon นะ อันนี้คือ time frame ใน 6 เดือนนะ 1 แท่งเนี่ยคือ 6 เดือนนะเพื่อนๆ <coughs> ขออภัยนะครับ time frame นี่คือ 6 เดือนนะสำหรับ XRP นะ ถ้า time frame 6 เดือนเนี่ย มันกราฟอย่างนี้แหละครับ มันเตรียมตัวบีบทะลุกรอบสามเหลี่ยมแล้วเพื่อนๆ <laughs> แล้วลองเอาชายธงนะที่เขาตั้งตะหง่าเนี่ยตั้งแต่จุดต่ำสุดเนี่ยขึ้นไปตีนะก็คือจุดนี้เลยครับ 231 ดอลลาร์นะที่เขาบอกนะครับ ที่มันจะพุ่งไปถึง ถ้าเพื่อนๆมีประมาณสัก 1,000 เหรียญ XRP คูณไปเลยครับ 23,000 นะ เอ้ย ใช่เปล่า นั่นแหละ โดยประมาณนะครับ 203,000สิ203,000 ดอลลาร์นะครับ คูณเป็นเงินบาทก็ตามนั้นครับ ถ้ามี 1,000 นะ ถ้ามี 100 ก็ลบศูนย์ลงมานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราน่าติดตามอยู่พอสมควร